สวัสดีครับ Moto Moment ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ Zontes Thailand แล้วก็ Lambretta Thailand ครับ อย่างที่เห็นเลยครับ เป็นไงครับคุณแชมป์ตั้งแต่เปิดมา
โอ้โห เอาง่ายๆตั้งแต่เปิดประตูมาเนี่ยยังไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยคนสนใจกันแบบล้นหลาม
ครับ เรียกว่าถ้าเป็นบันไดเนี่ยไม่แห้งนะครับ
ใช่
แล้วก็ อย่างนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอด ตั้งแต่เปิดบูธ
อันนี้วันศุกร์นะพี่
นะครับ นี่วันศุกร์นะ วันนี้ยังเป็นวันเขาเรียกว่ามหากุศล
ใช่
ยังไม่ใช่วัน public นะครับ public คือวันพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ ผมว่าเอาตู้กดบัตรคิวมากด
พรุ่งนี้เดี๋ยวมีตู้กดบัตรคิว
ไม่งั้นเดี๋ยวมีตบกันหน้าบูธ
ใช่
เนาะโอเค ขิงกันไปเยอะแล้วขิงกันไปเยอะแล้วก็เราอยู่กับเจ้าขิงบินนะครับ หรือว่าขิงเวอร์ชัน 3.0 กับ Zontes 368G ตัวเด่นที่สุดในบูธของ Zontes Thailand ตอนนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆ ผมว่ามันออกไปในโซเชียลเยอะมาก ตอนนี้ทุกคนมีข้อมูลเต็มมือหมดแล้วไปดูได้
ใช่ ใช่
อยากรู้ช่องไหนยังไงไปดู
ใช่
Moto Moment ก็มี
ใช่
นะครับ แต่เรามาย้ำราคากันอีกทีนะเพื่อความชัดเจนว่าราคาที่เราเปิดตัวมาเอาราคาเปิดตัวยังไม่มีส่วนลดเท่าไหร่นะ
ราคาเปิดตัวนะครับ 182,800 บาท
ครับ 82,800 บาท นะครับ แล้วก็พิเศษในช่วงของ Motor Expo
ใช่ครับ
ก็ไปจองออนไลน์
ใช่จองออนไลน์
จองออนไลน์ จองกับออนไลน์แล้วก็มันจะเข้าไปเองว่าคุณอยู่ใกล้ dealer ไหน
ใช่ครับเลือกได้เลย
นะครับ คุณจะได้ส่วนลดที่
4,000 บาท
4,000 บาทเหลือ
178,800 บาท ใช่
ราคานี้นะครับ ผมพูดไปตั้งแต่คลิปที่ถ่ายที่จีนแล้วว่า จองให้ทันนะครับ เพราะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ ยอดไหลไปที่ล็อตไหนแล้ว ได้ข่าวแว่วๆว่า อาจจะมกราแล้วนะครับ <laughs> อาจจะมกราอันนี้เราต้องพูดแบบว่าจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบเฮ้ยยังทันหลอกให้มาจองนะครับ เพราะว่าผม เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะว่าใครอยากจะจองตัดสินใจจองเลยนะครับ ยิ่งเร็วยิ่งดีนะเพราะว่าคุณภาพตอนนี้เราไม่ต้องพิสูจน์แล้ว
ใช่พี่
ไม่ต้องพิสูจน์แล้ว มันถูกพิสูจน์โดย user
ใช่
ที่เป็น user ที่ใช้ 350e มาก่อนหน้านี้ว่ารถดีไม่ดี ปัญหามีเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงความคงทน วัสดุ performance ทุกอย่าง
ใช่
นี่ จะบอกว่าอวยก็อวยแล้วล่ะ
ใช่
ต้องอวยแล้วล่ะ เพราะว่า เรากล้าอวย เพราะเราลองแล้วมันดีจริงๆนะครับก็
ใช่
อย่างที่เห็นครับทั้ง3สี สีดำสีเทา แล้วก็สีขิง
สีขิง
จริงๆ ไม่ได้มุก เพราะมันคือ ginger brown
จินเจอร์ใช่
ginger brown นะครับ ก็คือสีน้ำตาลขิงอ่ะ นี่ไม่ใช่มุกนะ มันถูกตั้งชื่ออย่างนี้จริงว่า ginger brown นะครับ นี่นะครับ มาดู ginger brown ของเรา
แต่มียังไม่จบนะครับพี่โอมที่โปรโมชั่นเมื่อกี้นี้
นี่ ครับ
ในกล้องน่าจะเห็น ตอนนี้โปรโมชั่นที่จองช่วง Motor Expo เนี่ย
ครับ
แถมกล้องมูลค่า 6,000 บาทไปด้วย แต่หลังจากจบงานยังไม่รู้นะ
ยังไม่รู้นะว่ากล้องหน้าหลังนี่จะได้หรือเปล่านะ
ใช่แต่ถ้าจองตอนเนี้ยมีแถมกล้องหน้าหลัง
ก็อันเนี้ยแม่บ้านก็จะถูกใจมากนะครับว่าสามีขี่ไปไหนเนี่ยสตาร์ทปุ๊บกล้องมันทำงานเองเลยกล้องมันทำงานเองเลย
ใช่ อัดเลย
record เองเสร็จเรียบร้อย
ใช่
memory ดึงออกไม่ได้ด้วย
ใช่
มันอัดวนนะครับอันตรายมากๆ <laughs> จะซื้อดีไหมวะเนี่ย
<laughs>
นะก็ นอกจาก 368G นะครับก็ 350e 350d เราก็ยังมีจำหน่ายแล้วก็ให้ลองกันได้ในบูธลองมาดูครับ
ใช่ครับ ใช่
โดยเฉพาะ 350e เนี่ยบอกเลยว่ายังได้รับความสนใจอยู่เพราะว่ามันเป็นทรงที่ถูกใจพ่อบ้าน
ใช่ ใช่ครับพี่
โดยเฉพาะอย่างผมเนี่ยพ่อบ้านไซส์หมีเนี่ยเบาะของ 350e นี่คือ อันนี้พูดเลย ผมมีเบิร์กแมน 650 อีกคันหนึ่ง เรื่องความสบายเนี่ยหนีกันไม่ออก
อ๋อ
เบาะเบิร์กแมนอาจจะใหญ่กว่าแต่ไอเนี่ยนิ่มกว่านุ่มกว่ามันนุ่มนุ่มจริงๆเพราะว่าเบาะมันถูกทำด้วยกรรมวิธีพิเศษเป็นยังไงนะ
ดีกว่า ใช่ครับใช่ก็คืออย่าง Zontes เนี่ยเบาะเขาอะทำเองที่โรงงานเขา
ครับ อัดเอง
ทีนี้เราเห็นแล้ว ทางเราไปเห็นแต่ว่าในกล้องพี่อมอาจ
ครับ
ถ่ายไม่ได้วันนั้นคือเบาะเขาเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ย ตรงเนี้ยจะเข้ารูป
ครับ
เนื่องจากเขาใช้ระบบแวคคัม
แวคคัม
ระหว่างตัวหนังกับตัวฟองน้ำพิเศษ
ครับอัดกาวฟองน้ำและหนังด้วยสุญญากาศ
เพื่อหนึ่งให้มันเป็นอันเดียวกัน ใช่
ดังนั้นมันจะไม่มีอากาศที่ทำให้กาวมันหลุด
ใช่
มันติดแน่นแล้ว เข้ารูปไปกับฟองน้ำ
ใช่ รวมถึงนั่งแล้วไม่ย่นด้วยบางทีแบบมันไหลได้ตอนถ้าเกิดเป็นแบบหนังที่ต้องเย็บอะไรเงี้ย
นะครับ ก็เลยว่าเบาะเขาเนี่ย ที่สุดแล้วในคลาสนี้นะครับ
คำว่า
แล้วก็ตัว 350D ก็เราก็ยังจำหน่ายแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่ทั้ง2คันอย่างนี้ อันนี้ 6,000 บาทส่วนลดนะครับ
ใช่ครับส่วนลด 6,000 บาท
350D เราลดที่ 4,000 บาทอ่ะมาราคาตั้งต้นของตัวนี้ก่อนตอนนี้เท่าไหร่ 350D
350ตอนนี้ 159,000 บาทครับพี่
159,000 บาท แล้วก็ลดไปอีก
6,000 บาท
6,000 บาทนะครับ
เหลือ 153,000 บาท
แล้วก็
ใช่
ตัว 350D ราคาเป็นไง
149,000 บาทครับ
ครับ คือจริงๆเนี่ยเราอาจจะเห็นกระแสของ E เยอะกว่าแต่กระแสของคนที่ชอบตัว
ใช่ครับพี่
D เนี่ยก็มีเหมือนกันที่ต้องการ <coughs> ที่ต้องการ performance
ใช่ครับพี่
ของเครื่องยนต์กับ frame ตัวนี้แล้วใน body ที่
ใช่ เล็กเพรียว
เล็กลง เล็กเพรียวคือใช้งานในเมืองไม่ติด
เพรียว ใช่ครับ
เพราะอันนั้นลำใหญ่
ใช่
ไปในเมืองอาจจะลำบากหน่อยแต่อันนี้คือไปพิ้วๆกับรถ150 ก็ได้เลย
ใช่ ผิวแน่นอนเนียนเหมือน150เลยแต่แรงมาก
นะครับ เข้าโค้งเหมือนขี่150อ่ะ
ใช่
แต่ว่าความแรงเนี่ยมันไป300
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยทั้ง3ตัว ถึงจะออกก่อนออกหลัง แต่ผมบอกเลยว่า character ไม่เหมือนกัน
ใช่
ไม่เหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Zontes Thailand นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยบูธ Zontes ก็อยู่กับ Lambretta เพราะว่าศูนย์บริการเราก็อยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่
นะครับอ่ะเรามากันที่ Lambretta บ้างครับ Lambretta ก็จะมีเปิดใหม่ใน Motor Expo มา2รุ่นนะครับก็จะมีตัว
สองรุ่นใช่ครับ
GT 300 GT นะครับแล้วก็300 GP ด้านนี้ให้กล้องหมุนไปครับ อ่ะ มาตอนนี้อยู่ที่300 GP เราพูดถึง300 GP กันก่อน
ได้ครับพี่
300 GP เป็นไงครับราคาอะไร
300 GP ราคาเปิดตัวที่ 159,800 บาทครับพี่
159,800 บาท
ใช่ครับ
พูดถึงราคาของ Lambretta เดี๋ยวเราคงไม่พูดกันตั้งแต่รุ่น standard เพราะว่ามันมีหลายรุ่นมากแยกย่อยนะครับ
ใช่ครับ ใช่เป็นรุ่นย่อย
ตัวนี้ GP ราคาอย่างที่บอกแล้วในงานมีส่วนลดอะไรไหม
ในงานตอนนี้ส่วนลด 2,000 บาทครับ
ส่วนลด 2,000 บาทสำหรับรุ่น
ใช่
GP นะครับ
นอกจากส่วนลดก็จะมีแถมจดทะเบียนพรบแล้วก็ประกันรถหาย
LGP นี่เราอัปเดตอะไรมาจากตัว standard บ้าง
GP อย่างที่เด่นที่สุดมันจะเป็นหน้าจอครับ
หน้าจอครับผม
ใช่นี่หน้าจอจะเป็น TFT เดี๋ยวมันจะเป็นกึ่งอนาล็อกกับดิจิตอลตอนนี้เป็น TFT แล้ว
นี่ครับเป็น TFT Color มาแล้วครับ
ใช่ครับ
มาโอ้โหดู
หล่อมาก
เฉียบใช้คำว่าเฉียบ นี่นะ นี่คือ GP ที่อัปเดตหน้าจอเข้ามานะครับนอกนั้นก็คือบนพื้นฐานของ
ใช่
X300 ก็ยังมีครบถ้วนทั้งหมด
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าใครชอบเดินทาง
ใช่
touring
เหมาะเลย
รหัส GT นี่มันคือ สำหรับสายเดินทาง มันคือ Gran Turismo นะครับ Gran Turismo ตัวนี้ GT ตัวนี้มาดูอย่างที่เห็นนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเห็นชัดเจนเลยก็คือมี windshield ด้านหน้า ชิลหน้าบังลม นะครับชิ้นนี้เพิ่มมาให้เป็นชิลมีแต่สีใสแบบนี้เนาะ
ใช่ครับไม่สีใสครับ
มาสีเดียวนะครับแล้วก็ ตัว rack ด้านหลัง
แหลกท้าย
ที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยขึ้นรูปแบบ die casting ทั้งชิ้น สวยงามและแข็งแรง แล้วก็ทนทาน ไม่มีขึ้นสนิมเพราะมันคืออลูมิเนียมอลลอย
ใช่ครับ
นะครับนอกนั้นมี
ยังไม่หมดครับมีเบาะ
ก็ เบา
เบาะดีไซน์ใหม่
ะก็นี่นะฮะดูมีความหรูหราลวดลายอะไรเพิ่มมากขึ้น
ใช่
นะครับ แต่ว่านี่แบบไม่ใช่การเป็นการเล่นตะเข็บนะเป็นการอัดให้มันขึ้นเป็นลายแบบนี้
ใช่ครับผมอัดขึ้นแบบนี้
นะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าตะเข็บจะหลุดลุ่ยอันนี้ก็คือข้อดีแล้วก็แน่นอนหน้าจอเป็น TFT Color นะนี่ก็คือสิ่งที่ ตัว GT ให้มาในราคาเท่าไหร่นะ
ราคาเปิดตัวที่ 165,900 บาท
165,900 แล้ว
ใช่
ส่วนลด
ส่วนลด 2,000 บาทเหมือนกันครับ
ฟรีพรบ
ปีจดทะเบียนพรบแล้วก็ประกันรถหายสำหรับจัดไฟแนนซ์
ประกันรถหายนะ ครับผม ไอของพวกนี้1 2 3 ชิ้นเนี่ยรวมกันก็หลายพันรวมกันมูลค่า
ถูก
6,000 บาท
ใช่
นะครับก็แทนถ้าจะไปซื้อเพิ่ม มันก็แพง
ใช่ครับ
แต่อันนี้คือมัน include มาเลยราคานี้แล้วนะครับสามารถที่จะซื้อสด จัดไฟแนนซ์ได้ นะอันนี้ก็คือตัว GP เอ้ย GT แล้วก็ GP
GP
นะครับมาดูตัวตระกูล300แล้วโดดไปที่350กับ G350 G350 ก็จะเป็นตัวที่เป็น two-tone แล้ว
ใช่ครับปัจจุบันเป็นตัว
นะครับ
Two Tone G Series 2
ซีรีส์2
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็น Mark II ของเวอร์ชันที่จำหน่ายในไทย
ใช่
เพราะว่า Mark 1เนี่ยจะเป็นสีล้วน
ใช่ครับจะเป็นสีล้วนอย่างเดียว
นะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเก่าใหม่อะไรเดียวกันมันเป็นแค่เรื่องว่าใครชอบสีสันแบบไหน
ใช่เป็นตัวเลือก
มันเป็นสไตล์ของคุณสีกับลวดลายมันบ่งบอกสไตล์ของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับนี่ก็เป็น G350
Series 2
ถ้าเทียบกับ X300 เนี่ย เขาจะดูตัว ใหญ่กว่า
ใช่ครับก็คอนเซปต์เราก็คือ
ดูอวบกว่า
low and long ใช่
แล้วก็มาถึงตัว X200 นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน G350 ราคาเท่าไหร่
แต่จำโปรไม่ได้นะ
จำโปรไม่ได้อีก มี
เออมี
เวลาที่เราจำอะไรไม่ได้นะครับให้เรามาดูป้ายที่มันห้อยแถวๆแฮนด์
นี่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 
นะครับ
นี่มีอยู่
ป้ายที่ห้อยแถวๆแฮนด์จะบอกโปรโมชั่นว่า
นี่นี่โอเคพี่มาแล้ว
ลดเท่าไหร่ G350 2 ราคา ขอดู ตัว paper นะครับเพื่อ
เพื่อความชัวร์
ความชัวร์ดีกว่าพลาด Eco Sticker มีไหม
แบรนด์นี้จำได้
ราคาเท่าไหร่
216,500 บาท
216,500 บาทแล้วก็ voucher ในงาน
ใช่ครับ
8,000 บาท
เป็นมูลค่ารวม
มูลค่ารวม
ใช่ได้แก่ส่วนลดเงินที่เป็น voucher 4,000 ที่เหลือก็จะเป็นจดทะเบียนพรบแล้วก็ประกันรถหาย
4,000 ครับ
ใช่
โอเคก็ราคาตามนั้นนะครับสนใจก็มา คุยเงื่อนไขต่างๆกับเซลล์ได้นะครับแล้วก็มาถึงน้องเล็กของตัว
ต้องครับ
X Series ก็เป็น X 200 นะครับ X 200 ในเวลานี้ก็จะมาเป็น two-tone อย่างที่เห็น นะ ตอนแรกเขาเปิดมาเป็นสีพาสเทลหวานๆกันก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็มาเป็น two-tone มีลวดลายมากขึ้นนะครับ มีขาวดำมีขาวเทา
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ตอนนี้ X 200
136,900 136,900 บาท
136 แล้วก็โปรโมชั่น
โปรโมชั่นตอนนี้ X 200 GP Voucher 2,000 บาทพี่
2,000 บาทนะครับ
ใช่ครับแล้วก็จดทะเบียนพรบประกันรถหาย
พร้อมจดทะเบียนพรบ โอเค นี่คือรถที่มีจำหน่าย
ใช่ครับ
แล้วก็นี่เคยมีจำหน่าย เอามาโชว์ขิงเฉยๆเพราะว่าเอาแต่ว่าหมดไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ อันนี้คือเอามาจอดขิงโชว์เลย
ราคา resale ก็ไปไกลแล้ว
ไกลมากด้วย
นะครับก็สำหรับตัว Carnival Limited Edition นะครับ แล้วก็ยังมีตัว Limited อีกตัวหนึ่งด้านข้างก็คือตัว 277 ปี
ใช่ครับ77 ปี
77 Anniversary ของ Lambretta ครับ อ่ะ ให้ดูรอบๆคันดีกว่า ตัวนี้ยังมีขายไหม
ตัวนี้ไม่มีแล้วหมดแล้วเหมือนกัน
หมดแล้วเหมือนกัน แล้วจะมาโชว์
อยากมันคือตำนานของเราว่าเออเนี่ยมันคือรุ่น limited ของเราอะไรเงี้ยใช่
อยากโชว์ เอามาขิงเอามาขิง เอามาขิงนะครับ นะถ้ามันหมดแล้วเราก็ไม่บอกราคาแล้วล่ะ
ใช่
บอกไปก็สะเทือนใจเปล่าๆ เพราะว่าคุณหาราคานี้ไม่ได้แล้ว คุณต้องไปหา resale แล้วนะครับ
ถูกต้องตอนนี้เป็น resale หมดแล้วครับพี่
อันนี้เป็นปกติของของที่มี value
ใช่ครับ
ของบางอย่างเป็นแค่สินค้า แต่บางอย่างเราซื้อไปแล้ว มันเกิดมูลค่าเพิ่ม มันมี value ขึ้นมา
ใช่
มันจะกลายเป็นทรัพย์สิน
ใช่
ไอ้พวก limited พวกนี้แหละ
เช่นคู่นี้
<laughs> นะครับ ผ่านไป 1 ปีราคาเท่านี้ 10 ปีอีกราคาหนึ่งนะ
ใช่
อ่ะ มาดูกันที่ X300 Special ตัวนี้
ใช่ครับ
ราคาเป็นไงครับ
ราคาอยู่ที่157,900 บาทพี่
X300 Special จุดที่แตกต่าง ที่เราเห็น ตรงนี้ไหมครอบแต่
ใช่ จะเป็นครอบแต่ที่มี
มันจะมีเซาะร่องเข้าไปแบบนี้
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็พวกนี้ที่มันมีชิ้นส่วนสีดำแต่สิ่งที่เด่นที่สุดที่เราสังเกตเห็นก็คือลายก้างปลาที่ฝาข้าง
ใช่
เราเรียกฝาข้างหรือกระโปรงข้าง
ฝาข้างก็ได้ครับพี่
ฝาข้างนะครับ ลายก้างปลาที่เป็น
ลายก้างปลา
signature ของ Lambretta นะครับ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ถ้าเห็นก้างปลาคนจะนึกถึงว่ามันติดคอไม่ใช่
ไม่ใช่
ว่าเป็น signature ของ Lambretta นะครับอ่ะแล้วก็มาที่ตัว V200 เดี๋ยวจะหาว่าไม่พูดถึงนะครับ เราก็ยังมีจำหน่ายอยู่เรื่อยๆ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ราคาย่อมเยาของเรานะครับ
ใช่
กับ V200 ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ละ
109,000 บาท
109,000 บาทนะครับ สามารถที่จะครอบครองดีไซน์ที่เป็น
ใช่ครับ ใช่
อีกดีไซน์อมตะของ Lambretta
ถูกต้องครับ
เพราะว่ามีก้างปลามาให้ด้วย
รุ่นนี้ฮิตนะ เอาจริงๆพี่ฮิตมาก
ฮิตนะเอาจริงฮิตนะขายดีนะตามวิ่งเดี๋ยวนี้เห็นทั่วไปแล้ว
เยอะ V200 เยอะมาก
เป็นรถที่เราเห็นทั่วไป Lambretta เป็นรถที่เราเห็นทั่วไปแล้วนะครับ เป็นรถ mass production ไปแล้วนะครับ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่รถทางเลือกแล้ว
เจอบ่อยมากบนถนน
นั่นนะแล้วบางคันเวลาเราเจอแต่แซงไปฟิวเลยพวก 300
ใช่
ฟิวไปไปเจอกันอีกทีไฟแดง แล้วก็ออกตัวหายไปอีกทีหนึ่ง
ใช่
ประมาณนั้น โดยเฉพาะคันที่ผมเจอแถวคลองเตยมันยังมีคันหนึ่งเคยเจอ
ต้องดูว่าสีไหนพี่
<laughs> อ่ะแล้วก็มาถึงตัว G350 2 เหมือนกันนะครับก็เป็น
เหมือนเมื่อกี้
two tone แล้วตัวนี้แตกต่างกันยังไงหรือเปล่า ก็เป็นทูเหมือนกันนะครับ
เหมือนกัน ใช่มันคือซีรีส์เดียวกัน
ซีรีส์เดียวกันแค่คนละสี
two-tone ใช่ครับ
ก็จะเป็นสีขาวแดงขาวมุกแล้วก็แดง
อันนี้เป็นสีแดงขาว
แดงขาวแดงขาวขาวแดงแดงขาวขาวแดง
จ้าแดงขาวขาวแดงอันนี้ก็อาจจะจำสลับกันบ้าง
อย่าเถียงกันก็แล้วกันก็เอาเป็นว่าแดงขาว
ใช่
นะครับแล้วสิ่งที่พิเศษมากกว่านั้นเรามีพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์ครั้งนี้
เอาแล้ว
มีพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์ครั้งนี้กับมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ
ใช
เจ้าข่องมอเตอร์ไซค์คันนี้ทำช่องชื่อ Mario World นะครับ
ถูกต้องครับ
ลงคลิปไปใน YouTube แล้ว
ใช่
นี่คือสิ่งที่เขาตัดต่อมาให้เห็น แต่สิ่งที่ ไม่เห็นมาอยู่ในความทรงจำของผู้ชายคนนี้ไปเขาด้วย
เยอะมาก เยอะมาก
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกมากครับพี่
สนุกมากนะครับแล้วเราก็ขี่ขึ้นไปถึงดูภูเขาหิมะ
ถูกต้อง
ขึ้นไปเหยียบหิมะมาแล้ว
ใช่ คือมันแตกต่างคือตอนแรกเลยเห็นหิมะ
กับ ครับ
มอไซค์ขี่มอคนพูดเหมือนตลก
อ่ะ
ขี่มอไซค์ไปดูหิมะกันไหมผมก็เฮ้ยไปยังไงก่อน ทีนี้ก็ เอาแรมเราก็เลยเกิดโปรเจกต์เอ้ยขี่แรมไปดูหิมะกันดีกว่า
ขี่แรมไปกันดีกว่า นะครับเพราะว่าโอเขาเล่นมอเตอร์ไซค์โอเล่นรถคลาสสิก
ใช่ ถูกต้อง
นะครับดังนั้น Lambretta ก็คือหนึ่งในคอลเลกชันที่ โอมีแล้วก็ขี่จริงๆขี่ไปจริงๆ
ขี่จริง ใช่
น้องชายผมครับมาริโอผมมาริโอมครับ นะ
อันนี้ฝาแฝด
มีอะไรไม่ต้องติดต่อผมอย่าหารไม่หารครับ อ่ะนี่ก็คือรถที่โอขี่ไปนี่คือรถของโอที่ยืมมาโชว์
ใช่ครับคือคันจริงๆที่ขี่ไปวันนั้นด้วยกันเลย
นะครับ ใครจะบอกว่าให้ mock up เอาแต่งใส่ของแต่งติดสติ๊กเกอร์ให้เหมือนไม่ใช่ไอ้นี่มันสิ่งที่ทำให้เหมือนไม่ได้เล่าให้หน่อยว่ารอยนี้มันมายังไง
<laughs> เริ่มต้นจากวันแรก
วันแรก
เรากะว่ามันอาจจะไม่เดือดมากทีเนี้ยเส้นทางมันคือบ่อเต็นครับพี่
บ่อเต็นที่ทางพังๆก่อนที่จะถึงด่าน
ใช่บ่อเต็น
ประมาณ8 โล10โล
ถูกต้องครับ
ครับ
ประเด็นคือก่อนเราไปฝนตก
ฝนตก
จากดินแดงกลายเป็นอะไรพี่โคลน
โคลนแล้วก็เป็นหลุมแบบใส่รถปิกอัพลงไปได้ทั้งคันเป็นหนังชีวิตเรื่องหนึ่ง
ใช่ ถูกต้องใช่
ก็เลยได้ รอยแผล
รอย แผลร่องรอยนี้ใช่
รอยนี้มา นะครับถ้า ผมเป็นโอ้นะ ผมรู้ใจน้องชายผม
ครับพี่
เขาไม่ทำหรอกอันนี้คือเก็บไว้
จริง
มันคือประวัติศาสตร์
ถูกต้องใช่พี่
มันคือประวัติศาสตร์ มันเหมือนรอยสักที่เล่าเรื่องราวว่าเฮ้ยเนี่ยแผลเนี้ยแผลเนี้ยแผลเนี้ยไอ้เหี้ยตอน่นั้นน่ะตอนนั้นน่ะไอ้ไง
ใช
เวลานั่งกินอะไรพูดกันมันก็จะสนุกนะครับนี่คือเรื่องราวของพวกเราคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว
เวลาเล่าเรื่อง ใช่
ก็จะประมาณนี้นอกนั้นก็จะมีตัวแต่งที่มาโชว์อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ
รถแต่งใช่ครับพี่
Zontes อันนี้ก็จะเป็นทั้งตัว standard ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวแต่งของร้านแจ็ค
ใช่อันนี้ร้าน
ลาดพร้าว
แจ็คช็อปลาดพร้าวครับ
นะครับ แจ็คลาดพร้าวนะครับแล้วก็ตัวนั้นของคุณจร
น้าจอนใช่ครับ
นะครับคุณจร ก็จะคุณจรแต่งแล้วก็มีชิ้นส่วนของ NST Design หน่อยโซ่ตึงนะครับแล้วก็เครื่องก็น่าจะทำที่พี่มนตรี
มนตรีสุขสวัสดิ์ใช่ครับแล้วมีพวกฮาโมยิมีอะไรพวกนี้รถแต่งแก
นะครับ ตัวแรงทั้งนั้น โอเคแล้วเรามาจบกันที่คันนี้ครับได้ข่าวว่า ปั้นกันแบบสุดๆอ่ะ
อันนี้ขิงทั้งรถขิงทั้งคนทำ
ขิงทั้งคัน นะครับก็คือ Zontes 368G
ใช่ครับ
ที่เราลองมาแต่งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ดูว่า เฮ้ยถ้าแต่งออกมามันจะหน้าตาเป็นแบบไหนอันนี้มันแล้วแต่ไอเดียสไตล์ของแต่ละคน
ใช่ครับ
แต่ว่าสไตล์ของตาจิมเนี่ยมันจะต้องมีสีที่มันแสบๆตามสันดานของคนแต่งมันแสบนะครับ
จี๊ดจี๊ด <laughs>
ความแสบมันลงมาอยู่ใน748คันนี้ของตาจิมครับ ก็อย่างที่ผมคิดเลยเพราะว่าตอนนั้นที่เราคุยกันว่าเฮ้ยถ้าผมมีสีดำผมจะทำ crash bar สีนี้นะ
ใช่
ออกมาจริงๆออกมาจริงๆนะครับแล้วก็ สีสันกับของแต่งทั้งคันก็ต้องเรียกว่าสไตล์คุณจิมเขาหัวหน้าทีมเขาใส่ ของเต็มอยู่แล้ว
เขาแนวต้องสุด
ต้องสุดต้องสุด
ต้องสุด ใช่
นี่ใช้เวลาปั้นกันแบบขนาดว่างานเผาแล้วนะ
ไม่กี่วัน
ยังออกมาอย่างนี้เลย
ไม่กี่วันเอง
นี่ถ้ามีเวลาให้สัก2 อาทิตย์นะสงสัยเนี่ย
ใช่
ท่ว
อลังการแน่นอน
มไปหลายราคารถอ่ะ
ใช่
หลายเท่า
อันนี้ก็
นี่ก็ท่วมแล้ว
อีกเท่าหนึ่งสองเท่า
นี่ก็ท่วมแล้วนะครับเขาเรียกว่าธรรมดาสายแต่งท่วมรถนี่เป็นเรื่องปกติ
สองเท่า ใช่
มากๆนะครับโอเค ขิงกันไปเยอะแล้วนะครับก็ขอบคุณคุณแชมป์ที่มาช่วยเราแนะนำ
ขอบคุณมากครับ
ไฮไลท์ของ Zontes แล้วก็ Lambretta ใน Motor Expo 2024 ครับสวัสดีครับ
ได้